สวัสดีครับ วันนี้เจอกันที่ เอ เอฟ Labrador นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ กับเด็กๆ ลูกสุนัขนะครับ Labrador Retriever นะครับผม สีช็อกโกแลตอายุ สอง เดือนนะครับ ชุดนี้ เอ เอฟ Labrador ขอนำเสนอเลยครับผม โครงสร้างใหญ่สายเลือดดีแน่นอนนะครับ มีใบเพชรดีกรีนะครับ ลูกสุนัขชุดนี้นะครับ เป็นหลานของแชมป์สองประเทศนะครับนำเข้ามาจากรัสเซียนะครับผม อ่า ตาของเด็กๆชุดนี้นะครับ เป็นแชมป์สองประเทศนะครับนำเข้ามาจากประเทศรัสเซียนะครับ เป็นรัสเซียแชมป์แล้วก็ไทยแลนด์แชมเปี้ยนนะครับผม ดูโครงสร้างนะครับ อยากให้ดูโครงสร้าง ดูโครงสร้างเด็กๆชุดนี้นี่อายุแค่สองเดือนนะครับ อายุอายุแค่สองเดือนนะครับ น้ำหนักแปดกิโลขึ้นไปเลยนะครับแปดเก้ากิโลเลยครับ ต่ำสุดก็แปดกิโลนะครับ สูงสุดก็เกือบสิบโลนะครับ ชุดนี้นะครับว่างทั้งหมดนะครับ ว่างทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ต้องบอกก่อนว่าชุดนี้เร็วมากเลย ว่างทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ไอตัวสีแดงตัวนี้เดี๋ยววันนี้ลูกค้าจะมารับนะครับผม แล้วก็ตัวตัวสีเทานี้เดี๋ยวก็จะมีลูกค้ามารับนะครับ ลูกค้าจองไว้แล้ว ก็จะเหลือว่างสีม่วงสีเหลืองแล้วก็สีดำตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่มีปลอกคอนะครับ ว่างทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ว่างเพศผู้สามเพศเมียหนึ่งนะครับผม ใครได้ไปไม่ผิดหวังครับ ชุดนี้ หากท่านใดสนใจนะครับ โทรได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก นะครับ หนึ่ง แปด เจ็ด เก้า นะครับ เบอร์โทรของ เอ เอฟ Labrador นะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อายุ หกสิบ วันนะครับ ถ่ายพยาธิแล้วฉีดวัคซีนแล้วหนึ่งเข็มนะครับผม นี่ครับ อันนี้ตัวเมียนะครับผม หน้าสวยมาก หน้าหวานนะครับ ตัวนี้ก็ยังว่างนะครับ ตัวนี้ ท่านใดที่เห็นคลิปนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ เอ เอฟ Labrador นะครับ เราจะคัดสรรลูกสุนัขคุณภาพดีๆนะครับ มาให้คุณลูกค้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ